น้องหมีลองชิมดูซิว่ารสชาติเป็นไง
นี่ครับ ครับเดี๋ยวลองชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
กระเทียมเจียวพร้อมกากหมูนะคะโรยหน้าเลย นะ พิธีกรลองชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
ได้ครับ ได้เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับนี่ครับหน้าตาของ หมู อะไรนะฮะปลาเค็ม ปลาสละ
หมูผัดปลาเค็ม หมูสับผัดปลาเค็ม
เป็นใช้ปลาสละ
สัน หมูผัดปลาเค็ม หมูสับผัดปลาเค็ม
นะครับแล้วนี่ก็คือหน้าตาของ หมูผัด ปลาสละ นะครับ
ปลาสละเค็ม
เนี่ยเป็นหมูเด้งด้วยนะครับ เป็นปลาสละเด้งเอ้ยไม่ใช่ปลาสละเด้งพูดผิดเป็นปลาสละนะครับจากจังหวัดตราด
ปลาเค็มสละ
เป็นปลาเค็มนะครับ ชื่อเรียกยากนิดนึง นะครับ ลองชิมก่อนรสชาติเป็นไง